วิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 กับเฮงบอลเต็งชาแนลนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้ครับเฮงคัด 4 คู่จาก 4 ลีกดังทางฝั่งยุโรป มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ ซึ่งคู่แรกของวันนี้ครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับ คิกออฟเวลาตี 2ตรงนะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้เป็นตัว VIP ของเฮงเองนะครับ ก็สามารถไปติดตามต่อได้ที่ LINE @เฮง789 หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ ถัดมาครับในศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับเฮงเลือกคู่ระหว่างซัสเซาโลครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาครับคิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีครับ คู่ที่ 3 ครับมองไปที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่สุดท้ายของ ลาลิก้าสเปนของในสัปดาห์นี้ครับคู่ระหว่างเซลต้าบีโก้ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่ครับคิกออฟเวลาตี 2ตรงครับ และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับเฮงมองไปที่ศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับ คู่ระหว่างริโออาฟครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ ปอร์ติโมเนนเซ่นะครับคิกออฟเวลาตี 2:15 นาทีครับก็ในส่วนของรายละเอียดแต่ละคู่วันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมและรับฟังกันต่อในคลิปวิดีโอวันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคู่แรกของเฮงวันนี้ครับสำหรับคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เตะที่ลอนดอนสเตเดียมครับคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธ FC นะครับก็ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเป็นต่ออยู่ 1 ลูกนะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับก็สามารถมาติดตามเฮงต่อได้ที่ LINE @เฮง789นะครับมาสอบถามมารับทีเด็ดคู่อื่นๆได้ครับสำหรับสมาชิก VIP ที่เล่นเว็บเดียวกับเฮงก็สามารถทักไลน์มาสอบถามเฮงได้เลยนะครับ สำหรับคู่ที่ 2 วันนี้ครับมองไปที่ศึกซีรีอาครับคิกออฟเวลาตี 1:45 นาทีครับคู่ระหว่างซัสเซาโลครับเปิดมาไปสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาครับราคาบอลแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งซัสเซาโลครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับซัสเซาโลอยู่อันดับ 10 ของตารางครับแข่งมาแล้ว 10 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 และแพ้ 4 ครับได้ 12 ประตูเสีย 12 ประตูครับ อัตราชนะอยู่ที่ 30% ครับมีอยู่ 12 แต้มอยู่อันดับ 10 ของตารางครับ ส่วนเวโรน่าผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับ 18 ของตารางครับแข่งมาแล้ว 10 นัดครับชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ถึง 7 นัดเลยทีเดียวได้ 9 ประตูเสีย 19 ประตูครับมีอยู่ 5 แต้มครับ อัตราชนะอยู่ที่ 10% เท่านั้นนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับ 10 นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับ เป็นทางฝั่งซัสเซาโลครับที่ดูดีกว่าครับชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ต่อเวโรนา 2 นัดนะครับ นัดล่าสุดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในรังก็โดนเวโรนาถล่มไปถึง 2-4 เลยทีเดียวนะครับอัตราชนะ 10 นัดหลังสุดของ ซันโซโลที่พบกับเวโรนาครับอยู่ที่ 60% ครับชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างซันโซโลครับ 10 นัดหลังสุดของซันโซโลครับชนะ 3 เสมอ 3 และแพ้ 4 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 30% ชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับ นัดล่าสุดครับเล่นนอกบ้านก็พ่ายต่ออาตาลันตามา2-1นะครับสำหรับซันโซโลครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเวโรนาครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 7 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 10% ครับชนะราคา 10% และอัตราเกมสูงที่ 50% นะครับนัดล่าสุดเล่นในรังก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับพ่ายต่อ AC มิลานครับมาด้วยสกอร์1-2นะครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับซันโซโลได้ 12 เสีย 12 ผลต่างประตู0ครับส่วนเวโรนาครับได้ 9 เสีย 19 ผลต่างประตูลบ10ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับ ราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้ซันโซโลกินราคา 2 นัดเสีย 3 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับส่วนเวโรนาครับกินราคาแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับเสีย 4 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ ทางฝั่งซันเซาโลครับสูงอยู่ 3 นัดต่ำ2 นัดครับส่วนเวโรนาสูง 2 นัดต่ำ3 นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งซันโซโลก็ยังจะไม่มีปีกขวาคนเก่งอย่างเบราดี้นะครับก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนกองหลังครับอย่างเฟอร์รารี่ครับก็โดนใบแดงไปในนัดที่แล้วนะครับนัดนี้ก็ไม่สามารถลงสนามได้ครับ ก็ทางฝั่งซันโซโลครับผู้เล่นเด่นๆก็ยังอยู่นะครับอย่างพินามอนติครับแล้วก็ แดนกลางอย่างคริสเตียนโทเวตนะครับ ส่วนทางฝั่งเวโรนาครับจะไม่มีหน้าเป้าอย่างเควินราซันน่านะครับที่มีอาการบาดเจ็บและกองกลางตัวเก่งของเขาอย่าง อีวานอีริชนะครับ ส่วนกองหน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้เป็นโทมัสเฮนรี่ครับฝั่งซ้ายเป็นแวร์ดี้ฝั่งขวาเป็นฮัสตริกนะครับ ก็ในส่วนของทัศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าซันเซาโลนัดนี้ครับบังคับชนะครับยังไงก็ชนะเก็บชัยเหนือเวโรนาได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเวโรนาในฤดูกาลนี้น่าจะไม่เอาอะไรแล้วนะครับก็ น่าจะเป็นทางซันเซาโลที่เก็บชัยเหนือเวโรนาไปได้อย่างไม่ยากครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 3 วันนี้ครับในศึกลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างเซลตาบีโก้ครับเปิดเอสตาดิโอโมนิคิบาต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับราคาแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเซลตาบิโก้ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับเซลตาบิโก้อยู่อันดับ15ของตารางมีอยู่10แต้มนะครับแข่งมาแล้ว10นัดครับชนะ3เสมอ1และแพ้6ครับได้11ประตูเสีย20ประตูครับอัตราชนะอยู่ที่ 30% ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเกตาเฟ่ครับแข่งมาแล้ว10นัดครับชนะ2เสมอ3แพ้5ได้10ประตูเสีย18ประตูครับตอนนี้มีอยู่9แต้มครับน้อยกว่าเซลตาบิโก้อยู่1แต้มเท่านั้นครับแต่อยู่อันดับ17อัตราชนะอยู่ที่ 20% ครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับ10 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับเป็นทางฝั่งเซลตาบีโก้ครับเก็บชัยเหนือเกตาเฟ่ได้2นัดครับเสมอ4และแพ้ต่อเกตาเฟ่ถึง4นัดเลยทีเดียว นัดล่าสุดครับเล่นในรังก็พ่ายต่อ เกตาเฟ่ไปครับด้วยสกอร์0-2นะครับอัตราชนะของเซลตาบีโก้ที่พบกับเกตาเฟ่10 นัดหลังสุดอยู่ที่ 20% นะครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 30% นะครับ มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่างเซลตาบีโก้กันก่อนเลย10 นัดหลังสุดของเซลตาบีโก้ครับชนะ3เสมอ1และแพ้6ครับนัดล่าสุดไปเยือนเบียโรริสครับ ก็แพ้กลับออกมาอย่างไม่เป็นท่าเลยครับด้วยสกอร์4-1เลยทีเดียวนะครับ10 นัดหลังสุดครับอัตราชนะที่ 30% ชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงที่ 70% นะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างเซลตาบีโก้ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเกตาเฟ่ครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ2เสมอ3และแพ้5ครับ นัดล่าสุดครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับแอตเลติกบิลเบาครับ ด้วยสกอร์2-2นะครับอัตราชนะ10 นัดหลังสุดอยู่ที่ 20% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับเซลตาบีโก้ได้11เสีย20ผลต่างประตู-9ครับส่วนเกตาเฟ่ครับได้10เสีย18ผลต่างประตู-8ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับราคาเป็นมาครึ่งลูกแบบนี้เซลตาบีโก้กินราคา2นัดเสีย3นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนเกตาเฟ่ครับกินราคา4นัดเสีย1นัดจาก5นัดหลังสุดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเท่านั้นนะครับเซลตาบีโก้5นัดหลังสุดยิงถล่มทลายเลยครับสูง5นัดเลยครับส่วนเกตาเฟ่ครับสูง1นัดต่ำ4นัดจาก5นัดหลังสุดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับ ทางฝั่งเซลตาบีโก้ครับจะไม่มีโซรารี่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับและผู้รักษาประตูอย่างอีวานวิลล่าครับก็ยังไม่สามารถลงสนามได้นะครับก็ ใช้เป็นประตูมือหนึ่งครับอย่างมาเซนชี่นะครับสำหรับเซลตาบีโก้วันนี้ครับ3ประสานแดนหน้าครับก็จะมีฟันโกเชวี่ครับ มียาโกอัสปาครับเป็นหน้าเป้าและมีฝั่งขวาเป็นสแตนลาเซนนะครับ ส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่ครับวันนี้จะไม่มีครัสตินโยครับที่โดนแบนไปเมื่อนัดที่แล้วนะครับกองกลางตัวเก่งของเขาอย่างเมาโร อารัมบารีครับก็มีอาการบาดเจ็บอยู่นัดนี้ก็ยังคงไม่สามารถลงสนามได้นะครับเกตาเฟ่2ประสานแนวรุกวันนี้ครับก็จะเป็นบอค่ามาโยเร่าครับคงคู่ลัตคายครับเอเนสอูนานครับ ในส่วนของทัศนะคู่นี้ครับเฮงมองว่าเกตาเฟ่มาเยือนเซลตาบิโก้นัดนี้ครับ น่าจะยันเสมอกลับออกไปได้ครับเพราะว่า ตารางคะแนนก็อยู่ใกล้เคียงกันครับไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายเพลอๆมีดีเกตาเฟ่อาจจะมาเก็บชัยเหนือเซลตาบิโก้ได้ด้วยซ้ำนะครับเฮง ขอเลือกรองไปที่เกตาเฟ่ครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของเฮงวันนี้ครับมองไปที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับที่เวลา 2:15 น.เลยครับคู่ระหว่างริโออาฟครับเปิดเอสตาดิโอดอสอาคอสครับต้อนรับการมาเยือนของปอร์ติโมเนนเซ่นะครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทั้งฝั่งริโออาฟครับต่ออยู่ปปนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับริโออาฟฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับตอนนี้อยู่อันดับ 14 ของตารางครับแข่งมาแล้ว 9 นัดมีอยู่ 9 แต้มเท่านั้นครับเก็บชัยได้ 2 เสมอ 3 และแพ้ถึง 4 นัดครับได้ 13 ประตูเสีย 17 ประตูครับอัตราชนะอยู่ที่ 22.2% ครับส่วน ปอติโมเนนเซ่ครับตอนนี้อยู่อันดับ 8 ของตารางครับมีอยู่ 15 แต้มครับแข่งมาแล้ว 9 นัดครับเก็บชัยได้ 5 ไม่เสมอเลยและแพ้ 4 นัดครับได้ 8 ประตูเสีย 9 ประตูครับอัตราชนะอยู่ที่ 55.6% นะครับ มาดูผลงานการพบกันครับ 10 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับไปทางฝั่งริโออาฟครับดูดีกว่านะครับเก็บชัยเหนือ ปอติโมเนนเซ่ได้ 6 นัดครับเสมอ 3 และแพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับไปเยือนปอติโมเนนเซ่ครับก็เสมอกลับออกมาครับด้วยสกอร์0-0นะครับ อัตราชนะ 10 นัดหลังสุดริโออาฟที่พบกับปอติโมเนนเซ่ครับอยู่ที่ 60% ครับชนะราคา 70% และอัตราเกมสูงที่ 40% นะครับ มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านอย่างริโออาฟครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเก็บชัยได้แค่ 2 นัดครับเสมอ 4 และแพ้ถึง 4 นัดเลยทีเดียว นัดล่าสุดครับในบอลถ้วยครับไปเยือนโอลิเวียราฮอสปิทอสครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอกลับออกมาครับด้วยสกอร์2-2นะครับ ก็อัตราชนะ 10 นัดหลังสุดอยู่ที่ 20% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 70% นะครับ ส่วนปอติโมเนนเซ่ครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 5 ไม่เสมอเลยและแพ้ 5 นัดครับอัตราชนะ 10 นัดหลังสุดอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 30% นะครับ นัดล่าสุดครับในบอลถ้วยครับไปเยือนวิลาเวอร์เดสครับก็พ่ายแพ้กลับออกมาครับด้วยสกอร์2-2นะ2-0นะครับสำหรับปอติโมเนนเซ่ครับเปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับริโออาฟครับได้19เสียได้15เสีย19ครับผลต่างประตูลบ4ครับส่วนปอติโมเนนเซ่ครับได้8เสีย11ผลต่างประตูลบ3ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาปอแบบนี้ริโออาฟกินราคา4นัดเสีย1นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วน ปอติโมเนนเซ่ครับกินราคา3นัดเสีย2นัดจาก5นัดหลังสุดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับริโออาฟสูง1นัดต่ำ4นัดครับส่วนปอติโมเนนเซ่ครับ สูง1นัดต่ำ4นัดเท่ากันนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับรายชื่อตัวผู้เล่นเฮงไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าให้วิเคราะห์จากสถิติและผลงานที่ผ่านมาครับ ก็นัดนี้ครับริโออาฟเล่นในรังก็ต้องเน้นอย่างแน่นอนครับเพราะว่า น่าจะต้องการไปเล่น UCL หรือว่าในบอลถ้วยอื่นครับถ้ายังอยากไปอยู่ก็ต้องพยายามเก็บชัยเหนือปอติโมเนนเซ่ไปให้ได้ครับสถิติสำคัญครับสำหรับริโออาฟครับเล่นในรังก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับก็เก็บชัยได้2แล้วก็แพ้2นะครับก็ยังได้ประตูอยู่พอสมควรครับ ราคาเปิดมาปอแบบนี้เฮงขอมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างริโออาฟครับคาดว่าน่าจะเก็บชัยเหนือปอติโมเนนเซ่ไปได้อย่างไม่ยากครับ มาสรุปทรรศนะของเฮงบอลเต็งวันนี้นะครับประจำวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคมนะครับ คู่แรกครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นตัวทรรศนะ VIP ครับแอดไลน์ไปคุยไปสอบถามทีเด็ดเฮงต่อได้ที่ไลน์@เฮง789นะครับ ถัดมาครับในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างซัสเซาโลพบกับเวโรนาครับเฮงมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างซัสเซาโลครับ จะเก็บชัยเหนือเวโรน่าไปได้อย่างไม่ยากครับ ถัดมาครับในศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างเซลต้าบีโก้พบกับเกตาเฟ่ครับเฮงมองว่าเกตาเฟ่นัดนี้ครับไม่น่าแพ้ครับเพราะว่า เกรดบอลใกล้เคียงกันครับเกตาเฟ่น่าจะยันเสมอได้ครับ คู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างริโออาฟพบกับปอร์ติโมเนนเซ่ครับในศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับเฮงมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างริโออาฟครับนัดนี้พวกเขาต้องเน้นและพยายามกำชัยเหนือปอร์ติโมเนนเซ่อย่างแน่นอนครับมองไปที่ริโออาฟครับก็ในส่วนของทรรศนะวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นๆใดๆก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามเฮงได้นะครับ ก็ในส่วนของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ